มันก็ปั๊บไม่ปั๊บ
ไม่เล่นเล่นอ่ะเล่นแม่งให้แม่งเวียนหัวมึงเล่นแม่งเถอะจบเสร็จแม่งอยากตีเอาแม่งเอาแม่งอีกด้วยเอางี้เดี๋ยวกูขายรถโลอ่ะกูขายรถโลทีละคันอ่ะ จนกว่าพวกแม่งจะเลิกเล่นอ่ะ
มานะ
สองคนหน้าเลเบล
มันไอ้นี่เว้ยมันไอ้นี่เขาเรียกว่า
มันบัมกูแล้ว
มันอ่อนประสบการณ์จัดเลยมัน
กูดิมึงฟังกูดิมันบัมกูอยู่หน้าเลเบลสู้อยู่เนี่ย
ไปเล่นข้างในเลเวลดิไปเก็บอีกพี่ก่อน
ยังไม่มารีบมาเลเบลบนน่ะ
พี่ยื้อไว้ได้ไหมพี่เดี๋ยวก็เป็นแบบ
มีพี่บ๊อบมาตินอยู่ที่กำลังไป
ไม่เราก็เล่นแบบ เอาแล้วมึงมาลงตรงนี้ทำไม
ตัวหลุดเนี่ยตัวหลุดเนี่ย
ขวา
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทางขวาแล้วดิขวา
ที่ตายสามตัว
นี่ สายมาดิสายมาดิ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าตายนะอย่าตายนะ
เฮ้ยมึงรีเพื่อนก่อนมึงรีเพื่อนก่อนเพื่อนตายเยอะ
เว้ยรีสู้รีสู้รีสู้
รีเพื่อนเยอะชุบแป๊บเดียว
กำลังลงกำลังลง
มันมา
ย้อนไปแอบออกมาไปแอบออกมา
ชิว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 
ชั้นสองมีนะเว้ยชั้นสองมีนะเว้ยเลเวล
อะไรสัตว์โอ้ยเหี้ยบางตัว
ล็อกรถกันด้วยนะเป็นนิสัย
ไอ้เหี้ยบางตัวยังควยบางตัวยังไม่มีปั๊มเลยเหี้ยแก๊งมึงไงสัตว์เท่แค่หัวหน้าปะเนี่ยน้อง ไอ้เหี้ย
ใครไม่มีของดีของ
เขาปรับกันอ่ะ
กินเอาไอ้ป๊อปไปไว้ไหนอ่ะ
หวยเอ้ย
วอลเรียกเพื่อนนะกำลังมา
เลเวล
ได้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 แก๊งพวกมึงเนี่ยใช้ได้
ว่ามันโชว์พลังอะไรวะพี่เซิร์ฟ
เฮ้ยไอ้กล่องไอ้กล่องของรถมาดิ
พูดไม่ชัดเลย
เฮ้ยไอ้รถ120 โลกูเปิดได้ไหมเนี่ยกูเอาหมดอ่ะเลยอ่ะ
เวลา ไอ้เหี้ยนี่เวลาพูดเสียงสั่นอยู่เลยไอ้เหี้ยเนี่ยผมได้ยินอ่ะ
กูทิ้งด้วย
มันบ้าเสียงมันยังสั่นอยู่เลย เหี้ยต้อง
กูทิ้งด้วย
รีของใครไม่มีของรีของไว้
ชอบสั่งอ่ะแต่ไม่มีใครฟัง
ไอ้เหี้ยนี่ฟอร์มบอสชอบสั่งเว้ยพี่แต่มันพูดไม่รู้เรื่องสั่งไม่เป็น
ใครไม่มีของรีบรีอย่าเพิ่งบัฟรีของก่อน
เต็มตัวแล้ว
ไปเก็บของนะเว้ย
ไม่มึงฟังกูนะเว้ยทุกคนมึงแพ้ได้แต่มึงเล่นยังไงแม่งแบบ ปั่นแม่งที่สุดอ่ะกูขอแค่นั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยมันมองเราว่าเราขนมเว้ยพวกมันอ่ะ
มองเราโบแล้วพี่
ไอ้พี่เวแจกของอ่ะ
แต่ของอะไรมาดิ
เขาบัตรประกันหน่อย
ไหนพี่อยู่ไหนอ่ะ
เช็คบัตรประกันในตัวด้วยนะเอ้ยมันมี4 จุดนะ ของไอ้ที่บัตรประกันอะไปดูไว้ด้วยตรงกดอะ
เอาไปครับ
มันมาแล้วนะ
ไงอ่ะเล่นได้มาดิ
ใส่หน้ากาก
เอ้ย
เขาไม่ใส่หน้ากากนะตอนเล่น story อะ
ไม่มีบัตรประกัน
มันได้กี่ตัวนะพี่เว
อยากได้เงินแดงอ่ะใครมีเงินแดงวะ
เป็นวันอย่าใส่หน้ากากเป็นวัน
242ครับ
ขอบัตรประกัน
เฮ้ยใครมีเงินแดงพี่โอมีเงินแดงไหม
พี่เซิร์ฟมั่ง
พี่เซิร์ชจะเอาทำก่อนเอาหัวมันใช้ก่อนผมมีเจ็ด
เออมาเดี๋ยว
ทางหลังมันเข้าทางหลังมันเข้าทางหลัง
เอ้ยมันมาแล้วเราอยากเก็บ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 เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้มา
ก่อนเก็บของก่อนอีพีเก็บให้หมดนะอีพีเงินเก็บให้หมดนะ
เออยีพีเก็บให้หมดเล่นได้เล่นได้มาเร็ว
ทับทับทับมาดึงมาดึงมาดึงเล่นบนนี้มาเล่นบนมาเล่นบนมาเล่นบน
เล่นข้างบนเล่นข้างบน
เออสบาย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 
ตั้งโซนไม้หน้าเหมือนเดิม
เพื่อนตายดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ไม้หน้าไม้หน้าไม้หน้า
เพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนหน่อยที่บอกตาย
เข้ามาดังเข้ามา
อุ้ยเหี้ยกูโดนเพื่อนตีอย่าเบิร์นของมาเลยก่อน
คุยเด็กขี้คุยเด็กขี้คุยเด็กเหี้ยเหี้ยมันเจี๊ยมันเจี๊ยเด็กขี้คุยคุยเพียจัดคุยไปรุ่นบอกสิคุย
เหี้ยอะไรมึงไอเด็กเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรอะไรกูจะ
ได้เหรอได้วะพวกกูแน่เลยเฮ้ยยังปั่นอ่ะเออคุยยังคุยยังคุยมันเรื่องบักตีคุย
เฮียครับเฮียครับครับเฮียขอเรียนสุดครับเฮียคุยขอเรียนครับเฮียคุย
คุยยังมันเรื่องบักตีคุย
คุยขอเรียนครับ
เต้จริงคุย
เฮียผมครับเฮียคุย
เต้จริงคุยเยอะเหี้ยอะไรสัตว์มึงก็ปั๊มเกาะไม่หยุดอ่ะเหี้ยอะไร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 อ่ะสัตว์เหี้ยอะไร
ขอบารมีนะครับเฮียคุยขอบารมีนะครับพี่
ฮ่าฮ่า
เฮีย
เอ้ยเฮียครับ ผมเทศจัดเลยไหมครับเฮียผมเทศจัดเลยไหมครับบ๊อบบ๊อบเลยครับ เอ้า เอ้ยมึงชุบบอสมึงก่อนดิมึงชุบบอสมึงก่อนดิมึงชุบบอสมึงก่อนดิบอสมึงตายมึงเห็นเปล่า มึงเห็นบอสมึงตายป่ะน่ะ
มึงนี่มึงมาเล่นตรงนี้ก่อนรีเพื่อน
เฮ้ยมึงไม่พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอสมึงไม่พอใจนะเว้ย
เออมึงก็เลิกหุบปากเถอะไอ้เหี้ยพูดอยู่นั่นไอ้สัตว์
พี่ไอ้มา
ไอ้เหี้ยใครแม่งเบามาป่าจากพวกเราเหรอวะ พวกเราเหรอ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
ไอ้เหี้ยกูโดนมาฆ่ากูโดนมาฆ่า โอ้ตา
จัดเลยที่เล่นเป็นสนับเนี่ยกูดูทรงเนี่ยโอ้อย่างโง่เลย
หน่อยเว้ยมาเดี๋ยวคนเร็วมาแล้วมาเดี๋ยวคนเร็วมาแล้ว
เฮ้ยมันดึงทะลุกระจกไปแล้วพี่มันดึงทะลุกระจกไป
เล่นไปเล่นไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปดึงทะลุกระจก
ไหนขยะมึงเลี้ยงหนอมึงเลี้ยงไหนสัตว์มึงเลี้ยงไหนขยะเลี้ยงไหนสัตว์มึงเลี้ยงหนอเลี้ยงไหนขยะเลี้ยงหนอ
อาการใครเยอะวะกูขอ
คุยอ่ะคุยอ่ะเป็นคุยอะไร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 
พูดดิ
พูดดิ
ไอ้เหี้ยแตกเหรอใครเหลืออาดาวินวะ กูชอบจัดเลย กูชอบจัดเลยไอ้เหี้ยอาดาวินอะ
ไอ้ถุงห่อมัน
หล่อจัด หล่อจัดไอ้เหี้ย หล่อจัดเลย
ฮัลโหลโหลไอ้ถุงอุ้มมันปล้นได้ปะ
เขาวอเนี่ยปนได้ปนได้หมดอ่ะ
โอเคโอเคมา
ไอ้เหี้ยปาเดน
เอาศพไปกลางข้างบนดิศพไปกลางข้างบนเอาศพไปกลางบน
เอ้ยไอ้แน็กถือศพมา
ไอ้ถือหน่อย
มีวอลเรียกข้างใน
ศพถือไว้คนละศพ
แล้วรีบพอรีบพอ
เพื่อน
เขาวอดีเขาวอดี
มีตัว
เขาวอรีบพอเลยรีบพอเลย
ชนะอยู่แล้วมันกากไอ้เหี้ยแก๊งเนี่ยแก๊งกาก
พี่เวทจะไม่สั่ง
ขยะเนี่ย
มึงมืออะไรมึงเนี่ย
ไอ้ลุงมึงมั่วจัด
ข้างบนนี้เอาไว้ข้างบนนี้เอาไว้ข้างบนเอาไว้ข้างบน
อุ้ยแต่เอาจริงว่าสนับแม่งแบบผ่านจริงนะเว้ยไม่มันเป็นไอ้นี่ห่อไอ้นี่ห่อกิจกรรมเมื่อกี้
ถือศพเข้ามาขึ้นมาข้างบนนะถือศพขึ้นมา
เอ้ยมันวิ่งเข้ามาเห็นป่ะมัน
ไม่ ผมอ่ะจะเล่นแต่สนับเลยผมจะเบิร์นของแม่อย่างเดียวอ่ะผมจะไม่ตีอ่ะผมจะต่อยแม่งอย่างเดียวอ่ะให้แม่งปั๊มก่อปั๊มยา เฮียดาวิดปัดจริงเว้ย
น้องข้างล่างตัวนึงเห็นป่ะ
ในสุดนะชั้นสามในสุด
ไอ้หัวแก๊งกากมันใครวะไอ้หัวแก๊งกากของมันอะใครวะ
อืม ไอ้เหี้ย คิดถึงคำว่าเหี้ยอะไรอีก คิดถึงคำว่าเหี้ยอะไรอีกกูฮาว่ะ ควยควยควยไอ้พวกที่ควย หลอนจัดเหี้ยดาวินหลอนจัดเลยอ่ะ ต้องปั่นจิตมาเดี๋ยวพวกเนี้ยไอ้เหี้ยปั่นจิตมา ต้องปั่นจิตไปด้วยให้จิตแม่งรั่วให้จิตแม่งหลุด ไม่ จุไม่เดี๋ยวนี้ผมกากแล้วจริงน้องมันพูดความจริงเว้ยเราต้องรับไม่ได้คนดู เรากากแล้วเดี๋ยวนี้เราโรยลาแล้ว แต่ใจอะใหญ่กว่าตับไอ้สัตว์กูอะ ถึงจะไม่เก่งอะแต่ได้ทุกตัว ใช่ไหมใจมันต้องใหญ่กว่าตับกับปอดอย่าไปซีเรียส ท่าไว้เฮีย อืม ไม่รู้ครับเขาน่าจะไม่กล้าอุ้มมั้งไม่รู้เหมือนกัน
นี่มันกากจังวะ
ทีเผยเว้ยพอรวมได้ก็ไม่ไหวเว้ยแต่ก็ไม่เคยชนะเลยเว้ย
ครับพี่รักสวยครับเฮีย
เอ้ยตรงไปตรงไป
ผมรับไม่ได้ผมแพ้ดับเกินผมรับไม่ได้ผมอยากได้ของผมหิวของ
หมดเลยมาปล้นให้หมดเลยใครฆ่ามึง
ผมหิวของพี่ผมหิวของอยากซ้อมผมหิวของจัดเลย
แต่ของมันเยอะจริงแก๊งเนี่ยมันฟาร์มกันเก่งจัดอ่ะ
เอ้าของก็เยอะยังหิวอยู่อ่ะนะเพื่อน
รออะไรพี่
เฮ้ยผมปล้นใครไม่ได้เลยว่ะ
จัดเลย
หิวกินข้าวดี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 
ผมแพ้ผมไม่ได้ดับเลยผมไม่ได้ดับเลยผม
หิวกินข้าวดีจะกินไม่ทำไมวะ
ตอนเด็กนะ อุ้มเลยอุ้มเลยพวกมึงเก่งอยู่แล้วในเมืองเนี้ยพวกมึงเก่งสุดแล้วเว้ยลิวาดอุ้มเลยน้อง อุ้มเลย
พวกบุหรี่พวกข้าวอะไรอะ
โดนด่ารับได้ไหมเนี่ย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 
รับได้
เลยยี่นั่งนอนกำหมัดอยู่ไอ้เหี้ย
แขนเว้ยแขนเว้ยแขน
โอ้เนี่ยมันส่งมาดีไอ้เหี้ยเนี่ยเบรกตกปลาเนี่ย
มึงก็ปล่อยให้มันไปเลี้ยงหมูมาให้มึงเอาเงินมาให้มึงเถอะ
เล่นบ้างนะเว้ย
มึงจกให้หมดก่อนมึงจกให้หมดก่อนเผื่อมี
ไอ้เหี้ยนี่ตัวฟาร์มเลยพกหมูพกแกะพกไก่เลยเว้ย
ใครฆ่าไปลองจกดูก่อน
ไอ้เหี้ยนี่พกวัวด้วยไอ้เหี้ยนี่พก
ชิง
ทุกสัตว์เลย
ช็อปใช้ชิงช็อปใช้
น่าจะเพิ่มมึงไปด้วยตัวเหี้ย
เอาง่ายอ่ะเดี๋ยวกูจะแพ้พวกมึงให้พวกมึงจนรำคาญพวกกูเลยอ่ะจริงๆกูจะแพ้พวกมึงให้มึงแบบรำคาญพวกกูเลยอ่ะฟังไว้นะ มึงจะท่องไว้ในใจเลยว่ามึงไม่น่าชนะพวกกูเลยอ่ะเอาจริงอ่ะ กูจะทำให้คนที่รู้สึกชนะแบบรู้สึกพ่ายแพ้อ่ะคือกูแพ้กูทำเอาง่ายกูทำใจอยู่แล้วว่ากูแพ้เว้ยพวกมึงอ่ะ1,000,000%เลยทวินอ่ะกูทำใจอยู่แล้วว่ากูแพ้แต่เดี๋ยวกูจะทำให้คนชนะรู้สึกแบบว่าไม่ควร ไม่ดีใจที่ชนะเลยอ่ะ
ทวินหรือทะลอสเนี่ยเฮียแพ้ไม่เห็นชนะเหมือนชื่อเลย
ทวินโดนพวกกูต่อยถลอกไอ้เหี้ย
นี่ไม่ใช่ทวินนะครับไอ้เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ยนี่มันเนเวอร์วินไปเพื่อนเนเวอร์วินอ่ะคนกระจอก
ถ้าเป็นพวกผมนะพวกผมชนะพวกผมอุ้มละจริงๆนะ ถ้าผมชนะผมน่าจะอุ้ม แต่ตอนนี้ต้องเอารถมาก่อนไอ้เนี่ยรถกูแม่ง หลายคันเลยสัตว์
เอาโต้ตามไป
จริงๆเลยเนี่ย ขอบคุณนะครับของฟรีผมครับผมขอโทษเลยของฟรีอ่ะ
ร่างทองเลยไม่มีร่างทองร่างอันนี้ร่าง enjoy ครับ สนุกดี ผมอยากเล่นตอรี่มานานแล้วมึงเนี่ย ผมฟาร์มเยอะแล้ว ผมสบาย ไม่ครับมันชนะด้วยการอุ้มมันไม่ยอมอุ้ม ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันไม่อุ้ม แต่พวกผมมันน่าจะอุ้มนะพวกผมมันน่าจะอุ้ม มึงรอตำรวจบทกูไปนะกูบอกไว้ก่อน มึงไม่มีทางได้เล่นหรอกไอ้สัตว์ วัยรุ่นอะวัยรุ่น peak time อะพวกกูอะ แก๊งกูไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์เว้ย แก๊งกูเพิ่งสร้าง ได้เดี๋ยวสนับต่อยอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเอาสนับต่อยอย่างเดียวผมไม่เอาไฮไลท์อ่ะผมเอาแบบความน่ารำคาญอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวไป แล้วเมื่อไหร่คนมึงจะครบเนี่ยไอ้เหี้ยคนโคตรน้อยเลย
ไอ้ขอ
ขาดสอง
น้อยจัด
คงจะจบกับมันอะเล่นอย่างเงี้ย
ไม่จบหรอก
เออ
ไม่แต่พวกมึงอุ้มได้ไงพวกมึงอุ้มได้ไง
ใช่ใช่ผมอุ้ม
แต่มึงก็รอดีเผื่อไอ้เหี้ยเซิร์ฟก็มีแผนในใจ
ไม่
เห็นแววตาก็
แผนอะไรไม่มีแผนอะไรเลยตอนเนี้ย
ได้เหรอ
ได้ แต่ผมแค่จะแผนผมคือ ผมจะทำให้พวกมันชนะแบบรู้สึกไม่ชนะ มันจะต้องเสียใจที่มันชนะพวกผมอ่ะเอาง่ายๆผมมีรถ25 คันอ่ะกูตีแม่งเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
รถที่มันขายเหรอ
เออผมขายตีแม่งเรื่อยๆอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกัน
ซื้อนะ
เออได้
โลอ่ะกูรับซื้อ100,000
โอ้ยไม่เอาไม่ขายราคา3 ล้านนะครับ2 ล้านยังออกเลย
ให้200,000ก็ได้ให้200,000ก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ขายหน่อยดิ
นึกว่าจะได้เห็นลายขับรถเลียวผ่านนะไอ้บ๊อบมึงดูดิ
จริง
มาตีแล้วมันด่าอย่างเดียวเหี้ยเหมือนเล่นกับเด็กเลยสัตว์
แล้วจัดแล้ว
ไม่มึงฟังกูนะ ถ้ามันรอตำรวจน้อยพวกเราไปแค่นั้น
มึงก็เดี๋ยวมึงได้บอกคนในแก๊งเดี๋ยวกูช่วย
คามุยเฮ้ย ฟังนะแผนเราคือ ถ้าตำรวจเหลือ10เมื่อไหร่คามุยน้อง เล่นกับแม่งแบบเนี้ย ทุกวันอะ
เจ๊แผนคิว
เออช่วยเอาเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยเอาจะได้รู้กัน เอา
ไม่มันอยากตีผมว่ามันอยากตี JK แต่มันแบบว่าทรงมันเยอะเกินเลยเอาที่อ่อนแอกว่าไอ้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่ปตีแล้วมันไม่อุ้มดีอะอะไรของพวกมันดีอะ
กูก็อยากแพ้อยู่เหมือนกันตอนเนี้ย
JK อุ้มแล้วไอ้อะ
เหลืออะไรอ่ะเป็นพวกกูกูไม่สนอ่ะกูใส่หมดอ่ะ
เอาจริงอ่ะกูบอกให้นะมันไม่มีของหรอกเว้ยมันเล่นงานร้านทุกวันไอ้บ๊อบมึงเชื่อกูดิ
ใช่
มันเล่นงานร้านทุกวันพวกมันน่ะไอ้สัส มันอาจจะมีของนั่นแหละแต่กูมองว่ามันไม่ได้มีเงินเยอะ
ก็เทียบมึงอ่ะไอ้เธอก็เทียบมึงอ่ะมึงเกาะเท่าไหร่อ่ะพวกมันก็คงเหลือน้อยกว่ามึงป่ะใช่ป่ะ
ไม่เพราะผมมันไม่มีเลยตัวเองอ่ะแต่น้องคนอื่น
ใช่หรอ
ใช่ผมไม่มีเลยผมหมดตั้งแต่เล่นร้านละ แต่ผมก็มันอยากตีไงมันวอนไงก็เลยจัดให้มันเลยไงมันกูต้นตีใน airdrop ไง แพ้ได้อยู่ละแต่ถ้า โดนหยามศักดิ์ศรีมันยอมไม่ได้ไง
เอออย่าไปยอม เฮ้ยแต่ตะกี้ที่มึงโชว์ร่างทองให้กูเห็นนะ ไอพงไอพัดเก้ามึงไม่อยู่อ่ะเออกูดูอยู่มึงใส่หมดเลย มึงเอา
แต่ตอนนี้เล่นสนับนะ แต่ตอนนี้ผมเล่นสนับนะ
สนับคุยอะไรไอ้เหี้ยกูเห็นมึงเล่นไม้อย่างตึงเลย
ได้ผมจะเล่นสนับมาต่อยให้พวกมันปั๊มเกาะ
อุ้มกันหน่อยเถอะวะอยากเห็นเว้ย
โอ้พวกผมมาอุ้มแล้วพวกผมจะนะพวกผมอุ้ม
แก๊งลีโอพาร์ดนี่เคยเจอไอออนมันลั่นมาแล้วนะ
ไอ้แก่เนี่ยโดนด่าอยู่
เห็นมันเล่นเอาลีโอพาดบากขนกลับบ้านไม่สนใคร ส่วนหัวแก๊งผมเขียวมันยังเดินหาสาวเสียวตามการาจอยู่เลยหาวไหลไปไหว
มึงอย่าปั่นดิสัตว์ อวย อย่าปั่นดิน้อง อย่ารั่วดิกูกำลังโดนกดดันอยู่มึงกำลังตีกูให้งอมอยู่ กูต้องงอมน้องมึงอย่ามาโดนเด็ดให้กูไม่งอมได้ไหม แต่กูไปอ่ะกูบอกเลยกูไปอ่ะคุยเลยอ่ะกูไปอ่ะกูไปจริงอ่ะ กูพูดเลยกูไปจริงอ่ะ กูไปเลยอ่ะ ตำรวจน้อยเมื่อไหร่กูไปอ่ะมึงรอตำรวจน้อยมึงไม่ได้อุ้มหรอกทุกวันอ่ะกูเล่นแบบเนี้ย กูเล่นอ่ะ สมองเพชรอ่ะ
อะไรเยอะแยะเนี่ยตำรวจ
แต่ถ้าพวกมึงพลาดกูอุ้มแค่นั้นแหละ ไม่สนด้วยพลิกทงพลิกไทม์กูอุ้มหมด สบาย แต่ถ้าตอนนี้กูชนะไม่ได้กูก็ไม่ได้อุ้มสินะ ฝาก
เหลืออีกปะ โรดี้
ด่าผมได้เลยแก๊งหนีแก๊งลีเดียวด่าได้เลยเชิญครับเชิญกูเล่นพลิกไทม์ไว้เนาะ
เคสหมดยัง
ได้ อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว Diamond Head มันไม่เห็นจำเป็นต้องชนะใครเลย แก๊งมันยังมีชื่อได้เลย Diamond Head <laughs> อ้าวโอ้ยแต่ช่วงหลังๆ Diamond Head ไม่เคยแพ้ใครแล้วนะ แต่มันไม่เกี่ยวเว้ยเหี้ย เล่น roleplay มันใช้หัวก็ใช้มันใช้พลังใจ มันไม่ได้ใช้ฝีมือ พลังใจมันก็เป็นหนึ่งในความสามารถเหมือนกัน ไอ้เหี้ยกว่าตำรวจจะมากู้ศพกูเหลือ11 นาทีแล้วไอ้สัส แต่เอาจริงโรงพยาบาลไม่มีให้ไอ้นี่แม่งแย่อยู่นะคนดู โรงพยาบาลมันไม่มีเนี่ย เอางี้ ไอ้หน่วยมึงฟังพี่ไว้นะแก๊งทวินอ่ะมันเคยแตกแล้วเพราะงั้นมึงอย่าได้แคร์เว้ยว่าชื่อเสียงแก๊งอ่ะมันจะแย่ โอเคไหมเราทำมาสนุกอยู่แล้วทวินนะ <laughs> มันจะทำมาสนุกอยู่แล้วน้อง มึงฟังกูแต่เราก็อยู่ในกติกาไงเราก็เล่นใน peak time ไงเอาถ้ามึงเก่งจริงมึงก็ต้องเอากูใน peak time ให้ชนะแค่นั้น สบายชิวๆ